นะไม่มีต้มยำเออมีใส่ถั่วมีต้มยำอ่ะ
ไก่และใส่ถั่ว เอาเส้นเล็ก
หมวกสวย
เส้นเล็ก แป๊บหนึ่งรอบ
วันนี้เราพามากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ครู่
ชุด
อ่า
นี
ผมโบผูกผม
่ มาดูทางนี้ดูทางนี้
จ้าขอบคุณค่ะ
พอผักยังไม่หมดความอดทนยังขายอยู่นะ
นี่ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนายคราม
เออยังคนขายอยู่ผักใครจะ
โอ้ย โดนมด
ผักอะไรก็มาดูอยู่
แกใส่ได้ทุกเอาทุกอย่างมาล่ะ
นี่ไม่เอา
ขายอย่างเดียวนะ
นี่ดูหม้อ
ใบมีดโกนขนนกนะใบมีดโกนขนนก
หม้อต้ม ต้มไก่
ของใช้ไม้สอย มาดูดู
อืม
โอ้ยืนตรงมดพอดีเลย
เยอะแยะเลย
มดกัดจะตกทอด
เออมดกัด
ตกท่อย
อ่ะ นี่ก็เป็นเครื่องนะครับ
จะดูอะไรก็ใช้ที่เคยใช้
นี่ เป็นตีนไก่
ยั่ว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 
เนื้อไก่
ที่น้องๆนะเคยใช้อะไรแล้ว
ตับไก่
ได้แล้วนะ
นี่
ไม่ทำ
คะ
กระเทียมเจียว ผัก
จะทำลูกกุญแจก็เอาตัวอย่างมาทิ้งไว้ให้นะเดี๋ยวเดียวก็เสร็จแล้ว
แก้วเส้นเล็กนะ ต้มยำใส่ถุงหรือกินนี่
เออทำ
กินนี่
อ่า
ตัวอย่างมาทิ้งไว้
ได้เลย
เปิดขายมากี่ปีแล้วครับร้านนี้
เขาแล้วเดี๋ยวเขาทำให้ใหม่ทำให้
โอ้เป็นสิบแล้วนะ
เหรอ
อยู่ใต้ต้นไม้นี่แหละ
อ่าเป็นสิบแล้ว
ใช้ก็คนเนี่ยของสามเองมา
เรามาเราไม่เคยมองนะ
เออ
เออ
ใช้เรื่องขัดขัด
ก็อยู่ตรงนี้นะ
ก็ขายอย่างนี้ทุก
แล้วก็เอาไปตู้แล้วก็มาที่หลัง
นี่ขายก๋วยเตี๋ยวส่งลูกเรียนได้ทั้งสองคนนะเธอ
มาดู
เออ
ไอ้อะ
โอ้ยบอกไปหมดเยอะแยะ
จบปริญญาสองคนเลยนะจ๊ะเธอ
จบแล้วจบทั้งสองคนเลย
ครับ
จบสองคนมีงานทำเรียบร้อยยัง
สบายแล้วสิ
ปลอดภัยฟอง
ยัง
ทำไมอ่ะ
เหลือคนเล็กอยู่ไม่ใช่เหรอ
ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ไง
เนี่ยเริ่มต้น
เหลือคนเล็กอยู่
เออเลยคนเล็กอีกคนนึง
ที่ชิ้นละห้าบาท
อ๋อ
เทคนิคลาดลี
บาทเราก็ใช้กัน
อืม
เอา
งานนะ
อันนี้นะ
ไปเทคนิคแล้ว
อืม
คือใช้แล้วเก็บไม่ดี
เพราะว่า
เพราะเราคัดของดีๆมาขายกัน
อืมพี่ชายมันให้ไปเรียนเทคนิคลาดลีไง
อืม
อืม
แล้วยิ่งสามเอ็มนี่ใช้ลืมมาซื้อเลย
เขาบอกว่าเออ เขาเขาเคยสอนอยู่ที่นั่นเขาว่า สถาบันการันตีเขาว่าเออเอาไปก็ไปเราพอไหวแล้วก็ไปอ่ะ
สามเอ็มมันจะเป็นพวกฝอยเหล็ก ฝอยเหล็กแต่จะมีฝอย
อ่าก็ทำ
แม่ขาย
โบราณมาด้วย
ทำไปเรื่อยๆ
ก๋วยเตี๋ยว
นะฝอยเหล็กอ่ะ
ใช่
เอ้
โอ้
เราก็ทำไปเรื่อยๆอ่ายั่วยั่ว่
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับ นี หน้าตา
หน้าตาสามสิบบาทนะคะ
ใส่ถั่วด้วยนะมีปะ
อ่ามีค่ะ
หมูกระทะ
ยังดีนะ
เอา
กินอย่าง
ปิด
มาม่า
ยากกินเลยนะครับ
เทอมยังมีรายได้ตรงนี้นะ
ปิ้งยังไม่ทัน
เออ ถ้าไม่มีตรงนี้เนี่ยก็ไอ้
ได้ครึ่ง
อ่
นี่เหมือนกันแหละ
ท้องเลยเออ
าเพราะว่าเปิดเทอมก็ไปขายไก่ป๊อป
ผักดำปีเลย
แน่นอนเดี๋ยวเปิดเทอมเจอกัน
อ่า ที่โรงเรียน
อืม
นี่
เด็กๆเขาก็ไอ้นี่นะ
มาม่ากับเส้นเล็ก
อ่ามาม่ากับเส้นเล็กนะคะ
เนี่ยยางยืดนี่ก็ละสิบบาทเองนะเนี่ย
ค่ะเอาไก่ฉีก
อ่าตอนนี้ก็มีลูกค้ามา
แขวนเป็นพุ่มเป็นพวงเลยยางยืดขอบเป็นเกงวอร์มนี่ไง
เอาหนังหนังกับไก่ฉีก
กางเกง มัน
แป๊บนึงนะ
แล้วก็เส้นเส้นเล็กใส่เลือดหน่อย
ยางยืดหมดอายุนะเอาเลยนี่แหละ เอามาเอาไปเลยยางถูก
เส้นเล็กเอาไก่ฉีกกับกับหนัง
ราคาส่งนะราคาถูกชิ้นห้าสิบหนู
เส้นเล็กนะเอาไก่ฉีกหนังกับกับเลือด แต่เส้นมาม่าเอาไก่ฉีกหนังอย่างเดียว
หนูนี่กระลอกนี่ไม่ให้เหลือแหละ
ได้
นี่ขั้นตอนการทำ
เรื่องจริงนะหนูกระลอกรบกวนพืชผลในสวนได้ในภาคใต้
ใส่เลือด
หนังก็ ไม่ได้ทำไว้
ของแม่บ้านพ่อบ้านนะบางทีมีพืชผลมะละกงมะละกออะไรพวกนี้
หนังหมดว่ะตัวเอง หนังหมดอีกรุ่นหนึ่งอะ หนังเรียบร้อยแล้วลูกค้า
หนูกระลอกรบกวนแล้วก็ไป ใส่ปลูก
โซยไปแล้ว
ยางรัดไปคนต้นถั่ว
มันยังยังไม่ได้ขึ้นมาอีก
ใส่ถุงยางรัดปากถุงแล้วก็รัดไว้โคนต้น
ขายทุกวันตรงนี้
คะ
ยางไม่ต้องเปื่อยนมหาย
ขายทุกวันตรงนี้
ถ้าปิดเทอมจะขายทุกวัน
หนูหายตายหมด
นะ
ถ้าปิดเปิดเทอมก็ไปโรงเรียนไงคะ
ขนาดเราแค่กระป๋องแล้วเขย่ากระป๋องแล้วเติมปืน
มีวันหยุดไหมเนี่ย
อัดไปสองทิศเต็ม
ไม่มี
เหรอ
ปืนกระบอกนึง
หยุดเฉพาะเวลาแย่
แย่
เฮ้ยเอาเลย
อย่าแย่บ่อยนะ
มาม่าใส่
เออลูกค้ามา
มาม่าใส่ทุกอย่างนะ
มีของใช้เคยใช้อะไรก็มาที่เรา
เอาแต่เนื้ออย่างเดียว หนังไม่มีนะตัวเอง
มาที่เรา
ทำมาน้อยหรือไงนางอ่ะ
ไม่มันมันยังไม่ได้ขึ้นอีกรุ่นหนึ่งอีกชุดหนึ่งไง
อ๋อ
ชุดแรกวันนี้คนกินหนังแต่เช้าเลย
ไม้ปัดหูไม้แกะหูนี่ไก่ตัด
มันไม่เปื่อย
เออ
หนังตัดเล็บไปซื้อไปตัดให้คนเฒ่าคนแก่
อันนี้ไม่เอาเลือด
คนเฒ่าคนแก่บางทีอายุเยอะๆเขาไม่ได้มานักเนี่ย
อะไรโต๊ะนั้นอ่ะ
เออกันไกลผมคมมาดูสิแล้วท่านชาย
เลือกโต๊ะนั่งเอาได้เลยนะคะ
เออ
ก็ดูใบที่โกนขนนกก็มีเนี่ย
นั่งตรงพี่คามก็ได้ พี่เอาโต๊ะมาน้อยวันเนี้ยเพราะว่า
ใบขนนกโกนหนวดโกนเขา
มันแน่น
อ๋อ
โกนไปจะมันก็หล่ออยู่ตลอดถ้าไม่
ที่หาที่นั่งไม่เจอ
เนี่ยหมดแล้วแล้วต่อใครมาก่อนล่ะ
โกนก็ไม่หล่อ
นะ
คะ
คนเต็มร้าน
ครับใบมีดโกนมีด้ามมีดมาด้วยนะ
อ่า สักครู่นะคะ
คนเต็มร้าน
เออจะเอาด้ามมีดดีๆไป
เออ
เธอเดี๋ยวค่อยกินได้ไหม
ใช้แล้วก็เอาไป
นี่ครับลูกค้าลูกค้ามาเรื่อยๆมา
ยกไปพูดว่าโอ้
เออ
เรื่อยๆ
ตามหมดแล้วเหรอ
ใช้ลุยวันใช้
ค่ะมาน้ำปลาให้หน่อยค่ะ น้ำปลา
กลับจะหาแล้วไปใช้กันมานะเรา
เส้น
นี่ลูกค้าหน้าร้านก็มีครับ
ก็มากันทุกครั้งทุกครั้ง
ตอนนี้ขายดีเลยแม่ค้ามือเป็นระวิงไป
อืม อ่า
วันอาทิตย์
เลย
มือให้เป็นระวิงระไว้
เอ ออยากเจอแบบนี้
ทุกวันอาทิตย์ที่เรามากันตรงนี้นะ
บ่อยๆนะ
<laughs> ใช่
อยู่ตรงนี้ก็หลายปีแล้วครับไปซื้อไปใช้เคยซื้อ
อยากเจอแบบนี้
เออ
แต่วันอาทิตย์ก็จะเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
อยู่แล้วนะ กลับมาซื้อได้ไหม
หมดแต่
เอาร้าน
ราคา
จะช้ารู้อยู่
ตั้งอยู่ตรงไหนครับบอก
ราคาที่จับต้องได้
เอฟซีสิ
ฮะ
หมด
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนบอก เอฟ ซี สิ
เอฟซีเหรอ ตรงนี้
จะดูอะไรไปใช้ไม้แปรงฟันก็เยอะแยะ
วัดกำแพงเหนือ
ครับ
ไม้แคะหูก็เยอะแยะ
วัดกำแพงเหนือขายตั้งแต่เช้ายันกี่โมง
ไม้แคะฟันเป็นไม้พลาสติกก็มีนะ
แปดโมงถึงบ่ายโมงครึ่ง
ครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
แปดโมง
เสื้อผ้าดอกสวยลายสวยสีสดอะไรก็ดูไปใส่ช่วงสงกรานต์เนี่ย
ไอ้หนู
เสื้อผ้าเบอร์หนึ่งมือสองเสื้อผ้าเยอะแยะ
อุ้ยร้อนว่ะ
นี่ของเราเรา
ใช่ค่ะเธอ
เออเหลือสองสามพันจะหมดแล้วนะแปรงขัดคอหาน ใช้แล้วก็เก็บไว้ในห้องน้ำ
ตัวเองเอา
นี่
ไปเลย
เส้นอะไรอ่ะ
สูตรต้องเอาน้ำมันไปคลุกกับเส้นนะทุกคน
ตากระบอกแล้วมันทนดี
เพื่อไม่ให้เส้นมันติด
แปรงทองเหลืองถ้าเป็นของตากระบอก
อ่า หนูใส่ได้ทุกอย่างนะคะลูก
ใส่ตีนไก่ลงไป
ยี่สิบเอง ยี่สิบ เอากี่ถุงละ
ใส่
จ้าเอาขากับเนื้อนะ
ครับเอาถุงใส่ให้หน่อย
อ่า
ถุงใส่ให้หน่อยผ้าเช็ดเท้าเราก็ขายกันราคาแบบนี้นะ เนี่ยบนท้ายรถเนี่ยไม่ได้ตั้งเต็มไปหมดเลย
ขายส่งลูกลูกเรียนจบปริญญา
วางไว้ตั้งหลายชั้นเขาเพิ่งมาส่งเมื่อเช้านี่เอง
หนูหยิบผักเอาเองนะลูก สามสิบค่ะลูก ด้านนี้นะลูก
อ่านี่ผัก
มาหยิบผักเองเลยนะคะ
ผักเครื่องเคียงก็มีตรงนี้ครับใบโหระพา
หยิบเอาเองเลยลูก
มะระแล้วก็ถั่วงอก
ของหนูเกาเหลาด้วยนะ
เกาเหลาหนึ่งถุง แล้วก็เส้นเล็กหนึ่งถุง
ฉันมีสอง
เฮ้ย เส้นหมี่สอง
นี่
อ้าวอ้าวอ้าวแล้วแล้วแล้ว เราไม่ค่อยได้เจอกันไง
นานๆเราจะเจอกันเนาะ
ใช่ เราก็เลยลืมไปบ้าง ให้อภัยเรานะ <laughs>
เออช่วยได้ช่วยได้
ให้อภัยแล้วนะเธอนะ
เออช่วยได้
เธอยืนอยู่ทำไมเธอไปหยิบผักสิคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออลืมหน้าที่อีกแล้วลูกค้าเนี่ย
เออต้องให้ลูกค้าบริการตัวเองใช่ไหม
เดินมาหน่อยเดินมาหน่อย
เออ
เออ
เออ เจอไม่ได้คุยแม่ค้าก็ชอบคุยด้วย
เออ
อยากเย็นๆแล้วก็กินก็ไปเถอะมันชุ่มคอชื่น
เออ เออ
นี่
ใจ
เธอนี่
เป็นเทคนิคของแม่ค้าต้องคุยกับลูกค้ามั่ง
แต่ถ้าจะกินกาแฟก็นู่นรถตู้
ใช่คุยแล้วก็ลืมเลยไง
เออ
ซอยร้านขนมจีน
คุยแล้วก็ลืม
เออ
ร้านร้านขนมจีนนู่น
เออ มากินบ่อยไหมพี่ อร่อยใช่ไหมร้านเนี้ย
ลูกค้าประจำตั้งแต่เริ่มเปิดเนาะตั้งแต่เปิด
เออ เอ อ
ซื้อไว้ใช้นะวิเทปซื้อไว้ใช้
กินกันจนลูกโตเป็นสาวแล้วอะ
กินจนลูกโตเป็นสาว
เผื่ออะไรมันรั่วๆแตกๆร้าวๆนะ
เออ อันนี้ก็ขายขายจนลูกจะจบ
เออโอ้โห
เอาไว้
ปริญญาอยู่แล้ว
เวลาไม่ใช้ก็เก็บใส่ถุง
จบปริญญาแล้วสองคน
เออ
ไว้ในครัวนั่นแหละ
อืม
เก็บไว้เป็นที่เป็นทางเลย
สักครู่นะคะ สามีมามัดให้หน่อย
เวลาจะใช้เราก็ไปหยิบมามาตัดแล้วก็ปะลงไป
อ่า นี่ผู้ช่วยเพิ่งมา
มือลูบๆมาก็แนบกับภาชนะทุกอย่างแล้วก็ตรงแล้วก็คือรั่วรางน้ำรั่วหม้อรั่ว หม้อรั่วกระป๋องแตกกระมังร้าวอะไรก็ปะได้หมดอ่ะ
ตีน้ำมันให้นะ
ตัวนี้มันเป็นของดีที่สุดแล้วนะยี่ห้อจอแดนเนี่ย
เธอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บ
ของจอแดน
ไม่เอาเลือดใช่ปะ
เรียกยูเทป
ใช่
กับยูเทปเนี่ยปะของรั่ว
อืม
ของใช้เล็กๆน้อยๆขายกันแบบ เออราคาพี่ราคาน้องขายถูกถูก
แป๊บนึงนะคะ
วันหน้าวันหลังถ้าก็มาซื้อได้อีก ของใช้อะไรก็แล้วแต่ถ้าซื้อไปใช้แล้วมันดีก็ต้องเก็บให้ดีด้วยนะแม่บ้านนะ บ้านไหนถ้ามีแมงสาบเยอะมาที่เรามดเยอะหนูเยอะกระรอกรบกวนนะเยอะ
เอ่อ สามถุงเครื่องไอเนี้ยให้เกาเหลาให้เครื่องปรุงไปสองถุง
มานี่นะ อันนั้นเหนียวนะเทปะรางนั้นนะ เอาไปปะอะไรก็เอาดิ
เฮ้ยเกาเหลาใส่น้ำก่อน
นั่นแหละขนมหนูที่หยิบนั่นแหละห่อละยี่สิบสามห่อห้าสิบ เรามาเป็นขาประจำกันดูสักครั้งหนึ่ง บางท่านไม่เคยมาเป็นขาประจำไม่เคยซื้ออะไร แต่ถ้าใช้อยู่ตรงนี้มาเก้าปีสิบปีไม่เคยหลอกยี่สิบห้าบาทเป็นตาสมอ
เอาเส้นอะไรคะ ใส่ถ้วยแล้วกินนี่
นี่หม้อกำลังเดือดๆเลย
เอายื่นไปเลยไม่หักหรอก เอองอให้เต็มที่ยื่นให้เต็มที่เลยก็ไม่หักหรอกเพราะมันเป็นตาสมอ เอาจริงๆนะผู้ประพูดเลย
เนี่ยใครอยากกินก็ตามมาได้นะครับ
ขายของต้อง
ที่วัด
กำแพง
ขาย
กำแพง
เหนือนะค
ยี่ห้อดีๆ
วัด
ะ
ยี่ห้อด
กำแพงเหนือั
งๆมันก็พังยาก
อ่าอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะทุกคน
เฮ้ย
ครับเอาใส่ถุง
เออถูก
ใช่ไหม
นะ
<laughs>
อ่ะ
ใส่รถ
ใช่กำแพงเหนือ
เอาแม่ค่ะ
กำแพงเหนือ
ประเภท
ไม่สมองเราอยู่บ้านเราไง
แปรง ผมมีแปรงทองเหลืองมาด้วยนะที่จะไปขัด
ละใช่ไหม บ้านอยู่ไหนอ่ะ
วัดแก้ว
ฝาผนังห้องน้ำพื้นห้องน้ปูกระเบื้อง
อ๋ อ วัดแก้วบางแพบ้านเรานะ
เอาเลย
เกาเหลาสี่สิบ
อันนี้ธรรมดาใช่ไหม
ใช่
ครับแปรงกระเบื้องไง
ร้อยหนึ่งพอดี
เชื่อไหมล่ะว่าแปรงพวกนี้ไม่น่าเชื่อนะขายอะไรสิบบาทถูกกับแปรงสีฟันอีก
ก๋วยเตี๋ยวสามสิบ ไอ้นั่นสี่สิบ
โอเคฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ไปขัดหัวเทียนเครื่องตัดหญ้าขัดหัวเทียน
จ้าขอบคุณนะสามสิบค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์
ถ้าธรรมดาสามสิบบาทครับ
หรือจะเป็นขัดอะไรล่ะ
โอเคครับฝากทุกคน
สี่สิบจ้า
แปรงอะไรสิบบาทมันเป็นลวก
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้
อ่
เป็นนะ
แม่ค้าด้วย
าขอบคุณนะคะ
เท่ากับแปรงสีฟัน